สำหรับคนที่ใช้งาน MacBook นะครับ ในส่วนของการ พิมพ์ตาม เสียงที่เราพูดนะครับใน MacBook นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปในส่วนของการตั้งค่าระบบ จากนั้นให้เลือกในส่วนของแป้นพิมพ์นะครับ ที่เมนูขอบด้านซ้ายตัวนี้นะครับ แป้นพิมพ์นะครับ จากนั้นให้เพื่อนดูในส่วนของกดปุ่มตัวสัญลักษณ์ ลูกๆหรือว่า ฟังก์ชันนะครับ ก็จะให้เลือกนะว่าเป็นอะไรนะครับ ให้เราเลือกเริ่มป้อนตามคำบอก กดตัวสัญลักษณ์ลูกๆ2ครั้งนะครับนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้น เราก็แอปที่ต้องการพิมพ์ข้อความนะครับ จากนั้นกดตัว สัญลักษณ์ลูกๆ2ครั้งนะครับ ก็จะ pop up ขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็จะเจอในส่วนของ คุณต้องการเปิดใช้การป้อนคำบอกหรือไม่นะครับ กดตกลงนะครับ จากนั้นให้เปิดใช้งานในส่วนนี้นะครับ สวัสดีตอนเช้า นี่ครับ เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ที่คีย์บอร์ดเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตเราไม่ได้พิมพ์เลยนะครับ วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ก็จะมีบางคำที่ อาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจเนื่องจากเราอยู่ไกลตัวเครื่องนิดหน่อยนะครับ เราใช้ไมค์สำหรับการอัดวิดีโออยู่นะครับ แต่เราสามารถจะพิมพ์ได้นะครับ เริ่มใหม่ก็ทำแบบเดิมนะครับ ลูกๆ2ครั้งนะครับ สวัสดีวันนี้เป็นวันจันทร์ พิมพ์ได้อย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งก็ตอบสนองในการใช้งานได้ดีนะครับ เสียงเราอาจจะไม่ชัดนะครับ ถ้าเสียงที่ชัดเจนแล้วก็ใกล้ไมค์ก็จะ ถูกต้องกว่านี้มากเลยนะครับ ก็ช่วยประหยัดในส่วนของการพิมพ์ได้นะครับ เพราะบางคนอาจจะไม่ถนัดการใช้คีย์บอร์ดนะครับ หรือว่า อาจจะมือไม่ว่างนะครับทำอย่างอื่นอยู่ก็สามารถจะใช้ในส่วนของ การพูดแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ MacBook พิมพ์ข้อความหรือว่าเนื้อหาสำหรับการส่งต่อ ต่างๆได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ เราทดสอบบน macOS ล่าสุดบนเครื่อง MacBook Pro 1 นะครับ